บ่หลายครับบ่หลาย
โอ้ยลุง โอ้ยป้าใส่หลาย
โอ๊ยหยาบคายเธอนี่ มาลงมาลงอีหยังอะโอ๊ยสวัสดีค่ะพี่น้องขาเฮ้เฮ้
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพอคนสวยคือเก่านะคะ กับหลานสาวคนสวยคือกันค่ะพี่น้องค่ะจ๋า Channel
สวัสดีค่ะ
พี่น้องคะวันนี้เด็กแนวแสบๆมาฝากพี่ตัวน้องอีกแล้วค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อมากินก้อยข้าวปุ้น หรือว่าก้อยขนมจีนนะครับพี่น้องครับ
บ่เคยได้ยิน
ใส่หัวหอยใส่กุ้งครับพี่น้องครับมาเด้อจ้าพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่สุหมองสุบอลค่ะมาจ้ามา อุ้ยก้อยใส่แสบๆค่ะน้ำลายแตกน้ำหญิงเละ <laughs> เฮ้เฮ้ อุ้ยเด้อค่ะเปิดพันนอนมากค่ะมา ช่วงนี้ ประจำเดือนมากๆค่ะ กินของดึกๆ ของสุกๆแซ่บๆหัวหอยใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ
ฮ้อน
ดูอยู่กันนะ เสร็จแล้วเสร็จมือแล้วว่าแป๊บที่จูมันกันหลุดไปที่จูมันกันเริ่มค่ะเริ่มโอ้ย
แล้วฝากกินก่อนเด้
จ้า พี่น้องค่ะ สวยขึ้นเก่าปะคะ เฮ้ เฮ้พี่น้องค่ะ
เบิ้ลแล้วบอก
วันนี้มาในธีมไม่ได้ธีมเดี๋ยวมาวันนี้มาสวยๆสีเสื้อสีชมพูคนเดียวหวานแหววค่ะ มาลงมา นั่งค่ะ ก้อนสีเสียบๆเด้อพี่น้องเด้อใส่ค่ะก้อยเนาะค่ะก้อยซอยค่ะข้าวคั่วนะครับพี่น้องค่ะ ใส่เลยค่ะข้าวคั่วค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปแต่ว่าก็ใส่ ในก้อยลงไปแล้วค่ะ
ก็ใส่อีกวันนี้
ใส่อีกค่ะมันหอมปลายจังหวะมัน อ๋อหมุนยากเลยเนาะบัดนี้ อ่ะพริกค่ะพี่น้อง อรรถรสความแซ่บค่ะว่าหลายครับว่าหลาย
โอ้ยลุงโอ้ยป้าใส่หลาย
โอ๊ยหยาบคายเธอนี่ มาลงมาลงอีหยังอะโอ๊ยตายหลายเล็กน้อยเป็นบ้าน กระโปกอีหลีนี่อารมณ์เสียมากล่ะ มาลูกอ่ะกินข้าวมาค่ะพี่น้องแซ่บๆกันนะ พบปากเจ้าของกันเดี๋ยวนี้ มาค่ะ ลุยเลยจ้าลุยเลยอุ้ยก้อยขนมจีนลูกชงเลยชงใส่กันลูก
เอ้า
อ่ะชงเลยอ่ะ แซ่บๆค่ะ
อุ๊ย
พี่น้องค่ะ
อู้
เป็นยังไงเหยง
มันก็ข้าวคั่ว
ก้อยไว้บอกเขาเอิ่นก้อยบอกคะ
มันของของไงเลย
จับลูก
แซ่บ
กินลูกกินไงไว้ สดค่ะ หัวหอย แซ่บค่ะ ก้อยมีน้ำก้อยใส่ปลาแดกค่ะ
แต่งตัวงามไปออกหลายอยู่แล้วป่ะป้า
แล้วไม่กินเซื่อๆนี่ล่ะคนสวยเนาะ เลิศป่ะครับพี่น้องขา เลิศ
อย่าให้หูอย่าให้ไปเห็นข่าวว่า ไปหลอน เด็กหน่อยเด้อ พรากผู้เยาว์ไปจั่งซี้
ค่ะ ป้าจะบอกเด้อ บีบมะนาวใส่หัวหอย เลิศอลังการ เดี๋ยวนี้พัฒนาพิสูจน์พิสูจน์
มันบ่ขึ้น
มาเด้อพี่น้องขาเปิดบ้านนอนน่ะ ผมบอกใส่ขวาก็หอม เรียกเลยส้มกะ แลดๆแน่กะ อยู่หน้าใส่ ยังบ่นอนบ่ เรื่องไหนยังไม่ทันนอนครับพี่น้อง แซ่บเด้อ โอ้ยไง แซ่บครับ เลิศ
สวัสดีครับเจเป็ด
เจเป็ดเลยฮะ
วันนี้ซื้อพิซซ่าให้หน่อยเด้อครับ
ยังไงบ้านนอกค่ะ ก้อยข้าวปุ้นกับซ้ำก้อยหอย กุ้ง อยากได้หญิงอ่ะ จะห่อนเอา ไปพี่น้องห่อนปะคะ
ห่อนเบิด
ต้องมีห่อนแห้ง ก้อยใส่ผักหลายๆ แซ่บ
จะกินกุ้ง
กินเลยลูก ครับ กินหอย มึงหอยเขาบอก เฮ้ พี่น้องคะ เหลือโจโก้อยู่ อ่ะ หนุก เป็นไง หืม
อันไหนหยัง
เผ็ดเรื่องไหน สะใจอ่ะ สะใจป่ะครับ
อ๋อ อ๋อ เสร็จ
เป็นก้อยผู้ชายมันเนี่ยเนาะ คืออิ่มท้องฮะ
มันคือว่าเป็น
มันไหลหัวเนี่ย
คือว่าเป็นตาย้านเลยอะ
มันไหลหัวค่ะ หัวปอดแปดอยู่ พอดีกินครับเนี่ย พอดี
ก็ยังกินตกแอปหนาด้วย
มันสวยเนาะ เดี๋ยวว่า อย่างหญิงเธอก็กินแต่ของผู้ชาย
หืม
ก้อยหอย หืม ก็อยากกินเนาะ ฉันว่า เอาพี่น้องขา สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยในการที่บ่สุภาพนะครับ เว้าม่วนบ่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงเป็ดแซ่บเวอร์ครับ
จ้าจ๋าแชนแนลค่ะ
จ้าจ๋าแชนแนลด้วยค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้หญิงสองคนขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เฮ้